สมมุติว่าเราคิดอะไรไปเนี่ยแล้ว เกิดรู้ขึ้นมาว่าเราคิดก็ให้คิดต่อไปใช่ไหมคะว่ามันเป็นเพียงนามธรรมเท่านั้นไม่ใช่รูปธรรม
ไม่ใช่ให้คิดต่อนะคะคือว่าไม่มีการอนุญาตไม่อนุญาตใดๆทั้งสิ้นค่ะอันนี้ต้องตัดออกไปเลยอย่าถามใครว่าให้ทำอย่างนี้ให้ทำอย่างนั้นเรื่องทำนี้เลิกไปเลยไม่มีใครที่จะไปบอกใครให้ทำไม่ให้ทำได้นะคะแต่ให้รู้ความจริงว่าเมื่อจิตที่คิดดับแล้ว
นะคะ มันไม่เข้าใจว่าจะยังไง
แล้วแต่ว่าจะมีปัจจัยให้จิตอะไรเกิดต่อ อาจจะเป็นปัจจัยให้สติเกิดระลึก
ที่จะ
รู้ว่าขณะที่คิดนั้นก็เป็นแต่เพียงนามธรรมชนิดหนึ่ง
ถ้าสติเกิดเขาก็จะรู้ของเขาเองว่านี่เป็นนามธรรม
สติระลึกลักษณะปรมัตถธรรมอันนี้ต้องมีลักษณะให้สติระลึกหรือมีลักษณะที่สติกำลังระลึกจึงชื่อว่าสติเกิดถ้าสติของใครเกิดและบอกว่าไม่รู้อะไร ผิดหรือถูก สิ่งนั้นจะชื่อว่าสติได้ไหมค่ะในเมื่อขณะนี้ก็มีทุกอย่างปรากฏแต่ไม่รู้เพราะอวิชชารู้ไม่ได้แต่เมื่อได้ฟังพระธรรมแล้วเนี่ยค่ะสติคือสภาพที่ระลึกตรงลักษณะ
ตรงลักษณะนะคะ
ของสิ่งที่กำลังปรากฏ
ถ้าสมมตินั่งอยู่รู้ว่าแข็งหรือว่าเก้าอี้นิ่มนะคะอันนี้จะเป็นแข็ง
เก้าอี้ไม่นิ่ม ไม่มีเก้าอี้นิ่ม ก็มีนิ่มปรากฏ
นิ่มปรากฏก็คือทางเป็นทางความรู้สึกทางกายละใช่ไหมคะ
ค่ะ เราก็ไม่ต้องไปเอ่ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นค่ะ
ไม่แต่เราเรียนไงคะท่านอาจารย์เราจะได้รู้ว่านี่เป็นทางกายแล้วนะตรงนี้ไม่ใช่ทางใจไม่ใช่นึกคิดก็ไม่
ไม่ใช่ค่ะ แข็งหรืออ่อนเขาจะปรากฏทางอื่นไม่ได้เลย
นอกจากทางไหนฮะ
ตอบเองได้แล้วแหละค่ะ
ไม่แน่ใจใจกายนะคะ
อ้าวแข็งอ่อนปรากฏทางไหนก็นั่นสิคะค่ะค่ะ
ตอนนี้ถ้าเกิดเราตักอาหารเนี่ยทานเข้าไปเนี่ยนะคะทานไอศครีมเข้าไปเนี่ยเย็นเย็นเนี่ยมันต้องเป็นทางกายละแต่ว่ารู้รสว่าอร่อยไม่อร่อยนี่เป็นทางลิ้นจะถูกไหม
ถูกต้องค่ะคนละทางแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นละเอียดมากเลยนะคะที่จะต้องดูนู่นหมายความว่าเนี่ยจะต้องลึกเข้าไปถึงอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็สิ่งที่เป็นเราหรือที่คิดว่าเป็นท่านั่งเนี่ยนะคะแยกออกมาแล้วจากขู่ประสาทะอยู่ตรงตาโสตประสาทะอยู่ตรงหูมีอากาศธาตุแทรกขั้นอยู่เนี่ยไกลกันเท่าไหร่และต่างเกิดต่างดับด้วยจากขู่ประสาทะก็เกิดดับไปโสตประสาทะก็เกิดดับไปแล้วจะไปเอาท่าทางอะไรตรงไหนมา
ถ้าคันเนี่ยฮะคันนี่เป็นทางใจ
ค่ะ
ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ คิดดีๆค่ะ
ทางกายเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อต้องก็ต้องให้รู้ว่ากายคันอยู่ตรงไหน
ไม่มีกายแล้ว ไม่มีกายแล้วคันได้ยังไงคะ
เคยค่ะ
นึกคันได้เหรอฮะ
เนี่ย
ถ้าไม่มีกายแล้วจะนึกคันขึ้นมาได้ยังไง
ตกลงคันก็คือทางกาย นะ
เราใช้คำสมมุตินะคะบางคนก็ถามว่าลื่นลื่นนี่อะไร จะให้บอกไปจะรู้ว่านี่ธาตุอะไร เหนอะเหนอะหนะหนะเหนียวเหนียวเนี่ยมันอะไรเพราะว่า
แต่จริงสนุกดีนะเนี่ย
เรามักจะใช้คำว่าเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเราใช้อยู่สี่คำเพราะว่าแสดงลักษณะของธาตุใช่ไหมคะธาตุดินก็มีลักษณะอ่อนหรือแข็งจะไม่เปลี่ยนลักษณะเลยธาตุไฟก็เย็นหรือร้อนธาตุลมก็ตึงหรือไหว ธาตุน้ำก็ไหลหรือเกาะกลุ่ม นี่พอมาถึงทางกายไปกระทบสบู่ลื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอะไรเหนียวเหนียวเหนอะหนะคนนั้นก็ไอ้นี่อะไรมาอีกแล้วใช่ไหมคะความจริงแล้วไม่ต้องเรียกชื่อเลยค่ะเวลาที่เป็นปรมัตถธรรมแล้วไม่มีชื่อของจริงมีลักษณะอย่างไรก็คืออย่างนั้นรู้ว่าเป็นแต่เพียงรูปชนิดหนึ่งรูปชนิดนั้นมีเพราะจิตกำลังรู้เพราะฉะนั้นในขณะนั้นนะคะต้องมีสภาพรู้ซึ่งเวลาที่สติปัฏฐานไม่เกิดนี่นะคะมันจะเป็นเราแล้วก็จะมีความสงสัยด้วยคิดต่อไปเป็นเรื่องเป็นราวนะคะว่าเหนอะเหนอะหนะหนะนี่อะไรลื่นๆนี่อะไรนั่นคือความคิดแต่ขณะที่กำลังกระทบชั่วขณะดับ นี่คือการที่จะเห็นว่าไม่ใช่ตัวตนเพราะว่าประจักษ์ลักษณะ ที่จิตกำลังรู้ทีละลักษณะแล้วก็แยกกันเป็นแต่ละทางแล้วก็จึงจะประจักษ์การเกิดดับได้